เวลาที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แสนสั้น แต่ชีวิตหลังความตายนั้น ยาวนาน เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ย เพียงไม่ถึงหนึ่งร้อยปี ก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว แต่การเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ หรือเสวยบากกรรมในอบายภูมิ เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากทีเดียว นานเป็นกับกับ ชีวิตหลังความตายน่ะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เตรียมตัว เตรียมใจ ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ แต่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้มีบุญ ที่ได้สั่งสมเอาไว้อย่างดีแล้ว เพราะการตายน่ะเป็นเพียงการเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เท่านั้นเอง การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน เป็นหลักประกันชีวิตได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัย เพราะพระรัตนตรัยน่ะเป็นที่พึ่งอันอุดม และปลอดภัยที่สุด ที่จะนำไปสู่สุคติภูมิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า อสัชชายมลามันตา อนุฏฐานมลาครา มลังวันนสะโกสัจชัง ปมาโทรัคโตมลัง มนทั้งหลายมีการไม่ท่องบนเป็นมลทิน เรือน มีความไม่หมั่นเป็นมลทิน ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณ ความประมาท เป็นมลทินของผู้ รักษา มน หรือวิชาความรู้ที่เราเรียนมาในโลกนี้ หากไม่นำมาทบทวนหรือใช้บ่อยๆ ไม่นานก็ลืม ท่านถึงบอกว่าการไม่ท่องบนเราเป็นมลทิน จึงจำเป็นต้องใช้บ่อยๆ ท่องบ่อยๆ เหมือนของกิน หากไม่กินมันก็เน่า ของเก่าหากไม่นำมาเล่าบ่อยๆ เดี๋ยวก็ลืม บ้านเรือนของเราก็เช่นกัน ต้องหมั่นดูแลรักษา ปัดกวาดเช็ดถูให้แลดูสะอาดตา มิฉะนั้นฝุ่นละอองก็จะจับ สรีระยนต์ของเราก็เหมือนกัน ต้องหมั่นอาบน้ำ ชำระ ล้างร่างกาย อย่าให้มีกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา ไปรบกวนจมูกของคนอื่น ตั้งแต่กลิ่นตัว กลิ่นปาก กลิ่นอาภรณ์ ความไม่สะอาดเป็นมลทินของผิวพรรณ ต้องให้สะอาด ไร้หอมไปด้วยกลิ่นศีล กลิ่นธรรมเท่านั้น สิ่งที่เป็นมลทินยิ่งกว่านั้นคือความประมาท ความประมาทเป็นมลทินของใจ และเป็นภัยในวัฏฏะ สามารถฉุดให้เราพลัดไปบังเกิดในอบายภูมิได้ มลทินคือความประมาทนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้มาเกาะกินใจของเราได้ เพราะความไม่ประมาท เป็นทางรอดในสังสารวัฏ ช่วยปิดประตูนรก ยกใจขึ้นสู่สวรรค์นิพพานได้ทีเดียว มีเรื่องเล่าว่าที่วัดโกติบรรพต มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ท่องมนต์บทมหาสมยสูตรภายในถ้ำ เทพธิดาองค์หนึ่งอยู่ที่ต้นกากระทิงใกล้ประตูถ้ำ ได้ยินเสียงท่องมนต์ก็ตั้งใจฟัง ในเวลาจบพระสูตร จึงให้สัทธสาธุการดังก้องทีเดียว ภิกษุหนุ่มถามไปทางต้นเสียงซึ่งอยู่นอกถ้ำว่า ท่านเป็นใคร เมื่อทราบว่าเป็นเทพธิดา จึงไต่ถามว่าทำไมวันนี้ ถึงได้มาเปล่งสาธุการ และทำไมวันอื่นๆไม่เห็นมีเลย เทพธิดาให้เหตุผลว่า นางได้ฟังพระสูตรนี้ในวันที่พระทศพล ประทับนั่งแสดงที่ป่าใหญ่ วันนี้ได้ฟังอีกรอบ จึงรู้สึกปีติยินดี เพราะธรรมะ ที่ท่านท่องบนในวันนี้เนี่ย ตรงกับธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ไม่ทำให้อักษรแม้ตัวเดียวคลาดเคลื่อน หรือผิดเพี้ยนเลย ภิกษุหนุ่มรู้ว่าตนเองกำลังสนทนากับเทพนารี ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากรู้เรื่องราวการแสดงมหาสมยสูตร ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง จึงได้ถามเทพธิดาว่า ได้ยินว่าในวันที่ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมบทนี้อยู่ มีเหล่าทวยเทพมากมายนับไม่ถ้วนมาฟังธรรมกัน เป็นความจริงหรือ แล้วในสมัยนั้นน่ะท่านเทพธิดา ยืนฟังอยู่ตรงไหน เทพนารีได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า มีอยู่คืนวันหนึ่ง เทวดาจากสวรรค์ทั่วทุกชั้นฟ้า ได้พร้อมใจกันมานมัสการ พระทศพลในป่าใหญ่ เพื่อฟังธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงพระพุทธนิรมิตขึ้น เพื่อโต้ตอบปัญหากับพระพุทธองค์ ครั้นหมู่เทพได้เห็นพุทธนิมิตนั้น ก็นึกว่าเป็นดวงจันทร์ดวงที่สองปรากฏขึ้น แต่พอพระพุทธนิรมิต เคลื่อนเข้ามาใกล้ ความสว่างไสวกลับเพิ่มขึ้น เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เปล่งประกายสว่างไสว พอเข้ามาใกล้อีกหน่อยหนึ่ง เหล่าทวยเทพก็นึกว่าเป็นวิมานของเทวดา ผู้มีอานุภาพมาก ครั้นใกล้เข้ามาอีกก็นึกว่าเป็นมหาพรหม แต่พอดูชัดๆ จึงรู้ว่า นี่เป็นพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง พวกเทวดาคิดกันว่า ลำพังพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ที่ประชุมเทวดาก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว หากสองพระองค์จะใหญ่ขนาดไหน แต่บางพวกก็คิดว่าในโลกธาตุเดียว ไม่มีพระพุทธเจ้าสองพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้า จะต้องทรงนิรมิต พระพุทธเจ้าองค์อื่นขึ้นมาอีกพระองค์หนึ่งเป็นแน่ ขณะที่หมู่เทพกำลังวิจารณ์กันอยู่นั้น พระพุทธนิรมิตก็เสด็จมาถึง และประทับนั่ง บนพระที่นั่งที่นิรมิตเอาไว้ มหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ ทั้งของพระผู้มีพระภาคเจ้า และของพระพุทธนิรมิตก็มีครบถ้วนบริบูรณ์เหมือนกัน พระฉัพพรรณรังสีเปล่งออกจากพระสรีระ ของพระพุทธเจ้า กระทบกับฉัพพรรณรังสี ของพระพุทธนิรมิต ทำให้รัศมีพุ่งจาก พระสรีระของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ ไปจรด ชั้นอกนิฏฐพรหม และก็ตั้งอยู่ที่ขอบจักรวาล สว่างไสวเรืองรองอยู่ตลอดเวลา เทวดาในหมื่นจักรวาลที่มาสู่มหาสมาคม ก็รวมเป็นกลุ่มในจักรวาลเดียวกัน เข้าไปอยู่ในระหว่าง วงรัศมีของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ ไม่ส่งใจไปในที่อื่นเลย มีพระพุทธเจ้า และพระพุทธนิรมิต เป็นอารมณ์เดียวกัน เมื่อพระพุทธนิรมิต กำลังประทับนั่งอยู่นั้น ก็ได้ตรัส ชมเชยการละกิเลส ที่โพธิบัลลังก์ของพระทศพล แล้วก็ตรัสถามปัญหาหลายข้อ เพื่ออนุเคราะห์สรรพสัตว์ เช่นถามว่า มุนีผู้ประเสริฐ ผู้มีปัญญามาก การออกจากเรือนแล้วบรรเทากามทั้งหลาย พึงท่องเที่ยวไปในโลกโดยชอบอย่างไร พระบรมศาสดาก็ได้ทรง วิสัชนาปัญหา เป็นการแสดงธรรมให้กับภิกษุสงฆ์ และเหล่าทวยเทพทั้งหมดได้ฟัง ซึ่งมีความละเอียด สุขุม ลุ่มลึกไปตามลำดับ ในขณะที่พระองค์กำลังแสดงธรรมนั้น เทพนารีท่านนี้ ได้เป็นเทวดาในราวป่าใหญ่ เมื่อพวกเทวดาชั้นผู้ใหญ่พากันมา ไม่ได้ที่ว่างในชมพูทวีปเลย นางต้องถอยร่นจากชมพูทวีป มาถึง ตัมพะปันนิ ทวีป ได้ยืนอยู่ริมฝั่งทะเล แม้กระนั้นเทพผู้มีศักย์ใหญ่ ก็ยังทยอยตามกันมาอีกมากมาย ทำให้ต้องค่อยๆถอย ร่นลงไปแช่อยู่ในทะเลลึก หรือไว้เพียงแค่คอเท่านั้น ได้ยืนฟังธรรมด้วยความเลื่อมใส ภิกษุหนุ่มถามว่า ในเมื่อนางยืนอยู่ไกลถึงเพียงนั้น จะได้เห็นพระพักตร์ หรือได้ยินพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ ได้อย่างไร เทพธิดาบอกว่า โอ้พระพุทธเจ้า มีอานุภาพไม่มีประมาณ วันที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนั้น เหมือนกับทรงเทศนาให้นางฟังเพียงผู้เดียว ถึงแม้จะอยู่ไกลเพียงไร ก็เหมือนอยู่ใกล้ พระหนุ่มถามต่อว่า เขาเล่ามาว่า วันนั้นมีเทวดาแสนโกฏ สำเร็จพระอรหันต์ แล้วถ้าหลับตอนนั้นสำเร็จด้วยไหม นางก็บอกยังไม่สำเร็จ เป็นแต่เพียงบรรลุโสดาปัตติผล ภิกษุหนุ่ม อยากเห็นรูปร่างของผู้ที่ตนเองคุยด้วย เพราะได้ยินแต่เสียงเท่านั้น จึงกล่าวว่า ดูก่อนแม่เทพธิดา ท่านจะแสดงกายให้อาตมาเห็นได้ไหม เทพธิดาบอกว่า จะแสดงให้เห็นก็ได้ แต่ไม่ควร ดิฉันจะแสดงแก่พระคุณเจ้าแค่ข้อนิ้วมือ เวลาก็เอานิ้วมือสอดเข้ามาภายในถ้ำ นิ้วมือก็เป็นเหมือนเวลาที่พระจันทร์ พระอาทิตย์ขึ้นเป็นพันๆดวง ทำให้ภิกษุหนุ่ม เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เทพธิดาได้กล่าวแนะนำภิกษุหนุ่มว่า ขอท่านอย่าได้ประมาท ให้เร่งรีบทำความเพียรเถิด และจงยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ ในอริยวินัยนี้ ว่าแล้วนางก็นมัสการลา แสงสว่างนั้นก็อันตรธานหายไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของเทวดา ที่มาปรากฏกาย และเตือนสติให้พระ ท่านไม่ประมาท ในการบำเพ็ญเพียรภาวนานะจ๊ะ เทวดาที่เป็นพระอริยบุคคล ในสวรรค์มีมากมาย ท่านเหล่านั้น แม้จะเสวยสุขอยู่ในภพอันเป็นทิพย์ก็ตาม แต่ก็เป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท จิตใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน พวกเราก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อย่าให้ความประมาทมาเป็นมลทินใจ ทำให้เกียจคร้าน ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ผลัดวันประกันพรุ่ง วันวานที่ผ่านไป จงอย่าปล่อยให้ผ่านไปเปล่า ต้องให้ผ่านไปพร้อมกับได้บุญบารมี ที่ เพิ่มพูนขึ้น กายวาจาใจก็สะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ให้แก่บุญแก่บารมี มีพระรัตนตรัยภายใน เป็นสรณะกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆจะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ให้สมปรารถนา ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา รับราชการก็ให้เจริญรุ่งเรือง ศึกษาเล่าเรียนก็ให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ก็ให้มาลายหายสูญ ให้มีดวงบุญพิเศษ ที่สามารถดึงดูด มหาสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ จะได้เอามาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบ นิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญ มาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์